และวันนี้นะครับข่าวดีสำหรับคนนครปฐมของเรานะครับผมวันนี้ทางศูนย์ GWM ช.เอราวัณนครปฐมของเรานะครับได้มีTank500 Diesel นะครับมาอยู่ที่โชว์รูมของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและบอกเลยว่ารถคันที่อยู่ข้างผมนี้คือรถทดลองขับนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราได้นำตัวนี้และเป็นตัวท็อปขับ 4 มาให้ทุกคนได้ชมกันมาดูรถจริงกันนะครับบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับผมดีใจมากๆครับกับการที่จะได้มารีวิวรถคันนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่ารถTank500คันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างขุมพลังของคันนี้นะครับเป็นขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 นะครับเครื่อง 2,400 184 แรงม้า 480 นิวตันเมตรนะครับผมต้องบอกว่านี่คือเครื่องบล็อกเดียวกันกับรุ่นที่เป็นTank300 รุ่นดีเซลนั่นเองนะครับขุมพลังเดียวกันนะครับแต่ว่ามาอยู่ในTank500นะครับทีนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับต้องบอกว่าคันนี้เราได้เคลมไว้อยู่ที่ 14 กิโลลิตรนะครับดีไซน์ของรถคันนี้นะครับยังให้มาจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์ยังมีให้ทั้งหมด 6 จุดเหมือนเดิมนะครับเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 6 จุดพร้อมกับกล้องหน้านะแล้วก็กระจังหน้าจะให้มาเป็นจากเปลี่ยนจากโครเมียมนะครับมาเป็นสีดำซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนแค่กระจังหน้าให้เป็นสีดำอย่างเดียวนะครับตัวโลโก้แท้งเนี่ยก็เป็นสีดำล้วนเหมือนกันนะครับโอ้โหมันจะดำอะไรขนาดนี้นะครับนี่ผมมาอยู่ข้างผมต้องใส่เสื้อสีดำเลยนะมันถึงจะกลมกลืนกับรถนั่นเองนะครับใส่มาแบบนี้กระจังหน้านี่แบบขนาดใหญ่นะครับซึ่งจริงๆกระจังหน้ามาถึงนี่เลยนะแต่ว่าพอมันเป็นสีเดียวกันครับมันเลยเหมือนกระจังหน้ามีแค่นี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆมันมีมาถึงนี่เลยถ้าเป็นตัวโครเมียมนะครับสีอื่นๆกระจังหน้าจะเต็มซุ้มแบบนี้เลยนะครับซึ่งดูดุดันมากๆครับครั้งนี้ไม่ได้มาแค่ความพรีเมียม luxury นะครับแต่มาถึงความดุดันเพิ่มเข้ามาเลยนะครับหน้าตาแบบนี้ไปไหนใครก็มองออกว่ามันคือรถที่ดุดันมากๆนะครับไฟ LED แบบเต็มระบบนะครับ2หลอดแบบนี้ Ambient Light มีมาครบนะไฟ Daytime กับไฟเลี้ยวเป็นหลอดเดียวกันนะครับแต่ถ้าเมื่อไม่เปิดนะครับจะกลายเป็นไฟ Daytime สีขาวนั่นเองนะครับนี่เขาเรียกว่าเต็มระบบที่แท้จริงนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างครับด้านข้างนี้ต้องบอกว่าล้อแม็กสีนี้ถูกใจผมมากๆนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบล้อแม็กสีดำมากรถที่ผมซื้อก็เป็นล้อแม็กสีดำนะครับนี่มีโลโก้แท้งด้านตรงกลางแบบนี้นะครับเป็นน็อตทั้งหมดน็อต6รูนะครับสามารถที่จะไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรได้เปลี่ยนแม็กได้นะแต่ผมมองว่าเดิมๆมันก็หล่ออยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนมากก็ได้นะซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อแบบซับเสียงมาให้นะครับนี่เห็นไหมถ้าเป็นรถทั่วไปแบบเล็กๆน้อยๆมันอาจจะแบบถ้าโดนหินมันก็จะเป็นถ้าเป็นพลาสติกมันจะดังปอกปอกปอกใช่ไหมแต่พอเป็นตัวนี้ครับปึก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 ถ้าหินกระเด็นใส่ครับเสียงก็จะไม่เข้าตัวรถแล้วก็ซับเสียงของล้อเลยครับที่กระทบต่อพื้นเนี่ยเข้าไปในรถได้นะครับเท่ากับว่ารถคันนี้นิ่งเงียบ firm ช่วงล่างมีการปรับมาใหม่นะต้องบอกว่าคันนี้ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ไปดูรีวิวมาเหมือนกันนะครับช่วงล่างคันนี้จะปรับให้นุ่มมากนะครับซึ่งถ้าใครอยากมาลอง test ก็มา test กับเอกได้ที่นี่นะครับด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวมีที่กระจกมีกระจกมองข้างมีตัวกล้อง360องศามีมาครบนะครับ Smart Keyless มีมาให้นะ สามารถแตะสัมผัสแล้วก็ใช้แบบ keyless ได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดที่กุญแจได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่มันแปลกไปที่โดนตัดออกนะครับ อันนี้ต้องพูดกันตามตรงเลยนะครับ ผมมองว่าเราทำราคาใหม่ให้มันดีนะครับ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยเป็นจุดเด่น เรามีเอาออกบ้างอยู่นะในเรื่องของบันไดไฟฟ้า ซึ่งปกติถ้าเปิดประตูมาครับเขาจะมีบันไดไฟฟ้าตรงนี้ครับ บันไดไฟฟ้าจะเลื่อนลงมาใช่ไหมครับให้เราขึ้นรถง่าย แต่คราวนี้เป็นบันไดปกตินะครับเพื่อที่จะลด cost ลงนิดนึง เพื่อที่จะได้ราคาที่มันดีขึ้นนะครับ ส่วนบันไดข้างก็ไม่ได้แย่นะครับ มันเป็นตำแหน่งที่ขึ้นได้ง่ายอยู่แล้วครับ มันไม่ได้สูงอะไรมากเลยนะครับ สามารถขึ้นรถได้เหยียบตรงนี้แล้วก็จับตรงนี้แล้วขึ้นได้เลยนะครับ มันเป็นตำแหน่งที่ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุใดๆก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะขึ้นรถได้ง่ายเหมือนเดิม ประตูบานใหญ่เปิดมากว้างมากนะครับ ถ้าที่บ้านมีผู้สูงอายุเนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นรถลงรถได้ง่ายเพราะว่าประตูเปิดได้กว้าง ซึ่งฟังก์ชันรถประมาณเนี้เขาจะทำประตูเปิดกว้างเป็นพิเศษอยู่แล้วนะ ภายในหรูหราครับแต่ยังไม่พูดถึงนะภายในหรูหรามาก เดี๋ยวมาดูด้านข้างก่อนนะ ข้างบนนะครับมี rack หลังคาให้เห็นสีขาวๆแบบนี้จริงๆรถไม่ได้เป็นสีขาวนะครับ อันนี้คือสติกเกอร์กันรอยเนาะมันคือรถใหม่อยู่เราก็เอกยังไม่ได้แกะนะครับ เปิดออกมาครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เปิดออกมาได้เยอะนะครับ แล้วก็ขึ้นง่ายลงง่ายคันใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญนี่ไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่ครับเรามีม่านให้นะครับ ต่อให้เราติดฟิล์มไม่ต้องติดฟิล์มมืดมากก็ได้ครับ เราก็จะมีม่านตัวเนี้ยมาช่วยซับแสงแดดกันร้อนให้เราได้นะครับ ถ้าสมมติว่าขับรถไปพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ มันพรีเมียมมากจริง ๆ นะครับ ด้านข้างมีอะไรบ้าง นี่ครับรองรับอะไรบ้างครับ เป็นเติมดีเซลแล้วนะครับ ไม่ใช่เบนซินนะ เป็นดีเซลแล้วก็ได้ตั้งแต่ B20 ขึ้นไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปนิดนึงคือเมื่อก่อนถ้าเป็นตัว HEV ครับเขาจะมียางอะไหล่ตรงนี้แล้วก็มีที่ครอบยางไว้ให้ด้วย แต่ว่ารอบนี้เราเอาออกครับ เราไว้ไหนเราไว้นู่น เรามียางอะไหล่ไว้ข้างล่างใต้ท้องรถนะครับ ถ้าใครอยากได้ติดเพิ่มก็ไปหาติดเพิ่มได้หรือว่าถ้ามีแบบชุดแต่งเป็นแต่งกล่องก็น่าจะโอเคนะ แต่งเป็นกล่องเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ น่าจะสวย ทีนี้การเปิดนะครับรถ SUV ทั่วไปเขาจะเปิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เราจะเปิดออกมาด้านข้างแบบนี้ครับ นี่หรูหราอลังการนะครับ โอ้โห รถมันจะใหญ่อะไรขนาดนี้ครับ คือพื้นที่ตรงนี้ใส่ของได้เยอะมากนะครับ ในจังหวะที่ข้างหลังไม่มีคนนั่งเลยนะครับ เราสามารถพับเบาะลงไปแบบนี้ได้ อุปกรณ์แคมปิ้งอะไรต่างๆ ยัดเข้าไปได้เลย รถใหญ่มาก พื้นที่สูงได้เยอะนะครับ แต่ถ้าเราอยากใส่ของเยอะกว่านี้เราก็สามารถพับเบาะทั้งสองแถวให้มันราบไปอีกได้นะครับ เวลาพับราบไปแล้วเนี่ย มันได้เยอะขนาดไหน ผมมองว่ามันระดับรถกระบะคันใหญ่ๆคันหนึ่งเลยนะ ด้านในครับมีปลั๊กไฟแบบนี้ให้นะครับ ปลั๊กไฟเป็น 220 โวลต์นะครับ เป็น 400 วัตต์ให้แบบนี้ครับ สามารถเสียบปลั๊กตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีที่ให้ใส่ของเยอะแยะไปหมดเลย ที่ห้อยของก็มีเยอะแยะไปหมด ใส่แก้วน้ำได้นะสำหรับคนที่นั่งเบาะท้ายสุดก็ใส่แก้วน้ำตรงนี้ วาง iPad ได้วางมือถือได้นะครับ ข้างบนมีแอร์มาให้ทุกช่องเลยเห็นไหมครับ มีแอร์ช่องแถวที่ 3 มีแอร์ช่องแถวที่ 2 แล้วก็มีแอร์ข้างๆนะครับช่องตรงกลางให้คนที่อยู่แถวที่ 2 ได้อีกนะครับเท่ากับว่ารถมันคันใหญ่จริง แต่ว่าแอร์มันทั่วถึงนะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆกับประเทศเมืองร้อนนะ นี่สำหรับด้านหลังนะครับ มีคำว่า 500 นะครับ แล้วก็มีคำว่า 4WD ถ้าเราจะดูว่าคันไหนคือตัวขับ 4 หรือขับ 2 ครับ ถ้ามี 4WD เนี่ยคือขับ 4 ถ้าขับ 2 จะไม่มีตัวนี้เลยนะ มีแค่ 500 แล้วก็ GWM Tank ด้านนั้นนะครับอ่ะที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบครับ ไฟ ไฟ daytime ก็เปิดให้แบบนี้เลยถ้าเหยียบเบรกจะมีไฟเบรกขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คือในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับทีนี้เรามาดูรูปลักษณ์ภายในกันครับผม ไป ทีนี้นะครับเราขึ้นมาอยู่ที่ภายในแล้วนะครับบอกเลยนะว่าผมขึ้นมาอยู่นี่คือมันกว้างมากนี่ผมอยู่บนรถ10ล้อหรือไงเนี่ยขึ้นมาข้างบนให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบมากๆนะครับโอ้โหนี่มาดูจอหน้าจอนี่คือสำคัญเลยนะครับจอไงครับความลื่นจอยังไงโอ้โหลื่นมากนะครับนี่จอของเราคือใหญ่มากนะครับสามารถที่จะเล่นฟังก์ชันได้เยอะแยะมากมายนะครับมาถึงที่จอสำคัญเนาะเพราะการ control รถหลายๆอย่างก็อยู่ที่จอครับไม่ว่าจะเป็นตั้งค่ารถยนต์ตั้งค่าระบบต่างๆนะครับมีระบบเพลงวิทยุออนไลน์ทุกอย่างในรถมีมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายก็มีให้นะครับบอกเลยครับว่ารถคันนี้มีให้ครบๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วนะครับไม่ต้องไปเสียบสายเพิ่มทีนี้มาดูดีไซน์ครับในเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยต้องบอกว่าเป็นก้านกลมนะครับไม่มีท้ายตัดนะกลมแท้ 100% นะครับมีโลโก้ตรงกลางเป็นโลโก้แทงนะก็ตัวนี้เขาเรียกว่าพวงมาลัย multifunction นะครับก็สามารถมีการ control ต่างๆตั้งค่ารถรวมไปถึง paddle shift เห็นนี่ไหมเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ที่มือของเราได้เลยนะครับเท่ากับว่ารถคันนี้สามารถที่จะขับเกียร์ธรรมดาก็ได้ขับเกียร์ออโต้ก็ได้นะครับ ปรบมือให้กับคนทำ ทีนี้ครับมาดูในเรื่องของดีไซน์ตรงคอนโซลกลางครับนี่ครับถ้าเราจะเพิ่มแอร์ใช่ไหมครับระบบตรงนี้เป็นระบบแอร์ทั้งหมดนะครับเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปกดแอร์ที่หน้าจอมากมายก็ได้นะครับกดตรงนี้ได้เลยกดตรงนี้ได้เลยลดแอร์เพิ่มแอร์นะครับเพิ่มอุณหภูมิแอร์นะตรงนี้ได้หมดเลยนะครับเปลี่ยนโหมดแอร์เห็นไหมโหมดมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยได้ครับนี่เปลี่ยนไปเป็นแบบไล่ฝ้าเปิดข้างหน้าข้างหลังนะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการทำแบบนี้นะครับเราก็มากดที่ตรงนี้ได้เลยหน้าจอก็ได้นะครับแล้วก็คอนโซลตรงกลางมีอะไรบ้างโอ้โหปุ่มเยอะแยะเลยนี่คือ ขับ 4 จะได้ฝั่งนี้มาด้วยนะครับแต่ถ้าขับ 2 จะไม่ได้ซีกฝั่งนี้นะจะได้แค่ฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับถ้าซื้อขับ 2 ไปเราจะได้ปุ่มเปิดกล้องนะครับปุ่มเปิดกล้องนี้เปิดขึ้นมานี่เห็นปะล่ะนี่ได้กล้อง360องศานะครับได้ด้านข้างด้านหลังอันนี้ดูด้านหลังนี้ดูด้านรอบคันนะครับแล้วก็นี่ครับตัวกล้องของเขาสามารถดูรอบคันได้ครับจะดูเป็นแบบ 3D 2D ก็ได้นะครับโอ้โหเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะมีระบบช่วยถอยหลังด้วยนะครับแล้วก็มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะให้ด้วยนะครับเท่ากับว่าคันนี้นะครับสามารถถอยเข้าซองเองได้แล้วก็ถอยออกจากซอยเองได้ด้วยนะครับมีระบบเป่าลมเย็นนะครับตรงที่เบาะอันนี้ฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวาครับเปิดได้เห็นไหมว่าจะมีไฟเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวนี้ครับจะเป่าลมเย็นได้นะครับสำหรับที่เราไปตากแดดไว้นานแล้วเบาะเรามันร้อนมากๆนั่นเองนี่ถ้าใครซื้อ Tank 500 ไปเราจะได้ diff lock หน้าด้วยนะครับซึ่งถ้าเราซื้อ Tank 300 Diesel เราจะได้แค่ diff lock หลังเท่านั้นนะครับเราจะไม่ได้ diff lock หน้าอันนี้ได้ทั้งหน้าและหลังนะครับโอ้โหมีมาให้มี tank turn มาให้ครบนะครับโหมดการขับขี่สามารถเปลี่ยนด้วยการหมุนแบบนี้เลยโหมดขับ2มีมาให้เปลี่ยนเป็นโหมดหิมะก็มีนะครับโหมดโคลนโหมดทรายโหมด 4H นะโอ้โห เรียกได้ว่าครบครันนะครับนี่ยังไม่รวม four low นะ four low ก็มีมาให้นี่เลยนะครับมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้นะครับแล้วก็เข้าเกียร์ P กดตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาที่จะเข้าเกียร์นะครับให้เรากดฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงมาเห็นไหมเปลี่ยนเป็นเกียร์ D นะครับเปลี่ยนเป็นเกียร์ R เวลาเปลี่ยนเป็นเกียร์ R ปุ๊บหน้าจอถอยหลังมาให้แบบนี้ครับถ้าเข้าเกียร์ P กดตรงนี้ได้เลยปุ๊บนะครับทุกอย่างพร้อมดึงพร้อมที่จะลงรถได้เลยนะครับนี่ยังไงล่ะนี่คือระบบขับขี่นิดๆหน่อยๆนะครับไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งขวานะครับที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็มี Head Up Display ตรงนี้ให้ด้วยนี่ครับตรงนี้คือมีซับวูเฟอร์ลำโพงนะครับซึ่งบอกเลยว่าเครื่องเสียงคันนี้โคตรดีนะครับ
ใช่ใช่ ที่ทำตลาดดีๆ ใช่ น่าจะ1,609,000 ฮัลโหลครับพี่บอล ครับ อยู่บนรถ
แล้วก็กระหึ่มนะครับโคตรเครื่องเสียงนี่คือแบบโอ้สุดยอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่เลยนะครับ wireless charger 50 วัตต์ครับนี่ชาร์จแบตเห็นไหมครับชาร์จแบตนี่ไร้สายโดยที่เราไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับชาร์จเสร็จดึงออกมาครับดันขึ้นนิดหน่อยปล่อยลงได้ลายไม้แบบนี้ขึ้นมานะครับนี่เพิ่งไปตัดต้นไม้มาติดนะเนี่ยอลังการปะล่ะทีนี้เนี่ยที่เก็บของของรถเรานะครับตรงนี้สามารถซื้อน้ำในเซเว่นมาเย็นๆนะครับเราสามารถเอามาเก็บรักษาอุณหภูมิตรงนี้ได้นะครับเพราะว่านี่มันจะมีแอร์เป่ามือผมเนี่ยเย็นๆเลยในช่องนี้เก็บความเย็นได้นะครับแต่ถ้าเป็นของร้อนล่ะเราทำไงของร้อนเราก็ปิดลมแอร์ไว้ครับมันจะได้รักษาอุณหภูมิไว้ได้นะครับตรงนี้วางเหรียญนะครับหรือวางกุญแจแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ถ้าเราต้องการใช้แก้วนะครับเราก็แก้วน้ำมาวางตรงนี้ครับมันก็จะเป็นการเก็บซ่อนแล้วก็แขนเราเนี่ยจะไม่ติดแก้วน้ำเพราะว่าแก้วน้ำมันอยู่ลึกเวลาเราขับรถเราก็จะได้แบบสบายๆทีนี้มาดูในส่วนของด้านหลังครับด้านหลังโอ้โหบอกเลยว่าเข่าได้เหลือโคตรๆนะฮะเหลือคือแบบเกินแล้วเกินวานะเอาง่ายๆผมตัวใหญ่มากนะครับสูง170นะครับแล้วก็ตัวหนามากนะครับนั่งไกลขับรถเป็นคนขับแบบนอนแต่นี่คือมือผมยังไม่ถึงเลยนี่โอ้โหนี่เห็นไหมไกลไหมเนี่ยครับบอกเลยว่ารถเนี่ยมันไกลมากๆครับจนเราต้องรู้สึกว่าอ่ะเผื่อให้คนข้างหลังบ้างแล้วกันข้างหลังจะได้นั่งสบายๆนะครับคราวนี้คือเราต้องการความสบายไงเราทำไงเอ็นบอกดูนี่นะดูนี่นะ1 step ครับ2 step ครับ นี่นอนสิครับทีนี้โอ้โหจริงๆคันนี้ได้8 step นะครับแต่ว่าผมต้องการทีเดียวแบบนี้แล้วก็นอนนะครับแล้วก็มีแอร์ข้างบนให้เราด้วยนะครับเปิดสลูปหน่อยเปิดสลูปหน่อยนะครับ เปิดสลูปมานอนแบบนี้ครับแอร์เนี่ยเขาจะมีให้เรา2ที่แบบตรงนี้ที่หนึ่งนะครับตรงนี้ที่หนึ่งแล้วที่สำคัญคือแอร์มันแยกซ้ายขวาครับแอร์มันแยกซ้ายขวามาแบบนี้แล้วเราเลือกอุณหภูมิแอร์เองได้ด้วยนะเฮ้ยเบาะเย็นว่ะมีเบาะเย็นแถว2ด้วยนะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นพวกคุณเอ้ยแล้วก็นี้คืออะไรเพิ่มพัดลมได้ด้วยครับโอ้โหแยกซ้ายขวาไม่พอมีเบาะเย็นด้วย พัดลมก็แรงตามตรงนี้เลยนะครับตรงนี้คือเราต้องการความเร็วความแรงของพัดลมเท่าไหร่แยกซ้ายขวานะครับคนเรามันหนาวไม่เท่ากันตรงนี้มีแยกให้ปรับตรงนี้ให้เย็นแล้วเย็นตรงนี้ต่อครับเปิดซันรูฟเย็นๆแบบนี้กับแดดถ้ามีแดดทำไงถ้ามีแดดทำไงทำงี้ครับโอ้โห หาที่ไหนได้ครับต้องถามก่อนว่าหาที่ไหนได้ในราคานี้มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับสำหรับรถที่3แถว7ที่นั่งแล้วก็ออปชั่นแน่นขนาดนี้นะครับซันรูฟมีให้ลมแอร์ทุกอย่างมีให้ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนั่งแถว3ให้ทุกคนชมนะครับว่าแถว3นั่งได้จริงหรือเปล่านะครับโดยที่การเข้าไปข้างหลังแบบนี้ขึ้นรถมาครับขึ้นรถมาเกาะดึงตรงนี้นะครับเปิดมาแบบนี้เลยมาขึ้นมาปุ๊บนั่งแล้วก็ดึงตรงนี้กลับมา ดูครับเราขึ้นมานั่งข้างหลังใช่ไหมนั่งตรงนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่เราต้องทำเราต้องเอาเบาะขึ้นให้มันค้ำหัวเรานะครับความไกลของเข่าเราครับเห็นไหมนี่คือเบาะ3ที่นั่งได้จริงนะครับนั่งได้จริงตัวใหญ่นั่งได้จริงนี่คือเข่าผมสูง170นะครับนั่งแบบนี้ได้จริงนะครับสามารถตอนนี้ขึ้นได้อีกนะครับขยับอีกได้เนี่ยถ้าสมมติว่าคนนี้เขาจะเอนได้ไหมเขาเอนได้นะอ่ะเอนมาหาผมเยอะๆเลยเอนนอนเลยผมก็ยังไหวนะเนี่ยผมไหวนะสบายเลยเห็นไหมครับว่ารถมันใหญ่และมันก็สามารถอเนกประสงค์เบาะหลังไม่ได้มีไว้ให้เด็กนั่งอย่างเดียวนะครับผู้ใหญ่ก็นั่งได้แค่นี้คือมันจบแล้วครับมีแอร์ข้างบนให้ด้วยเนี่ยเห็นไหมแอร์เนี่ยมีแอร์ลงมาแบบนี้ให้ด้วยครับนี่คือรถที่ครบที่สุดนะครับจบที่สุดในราคาที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับทุกคนว่าครบไหมครับบอกเลยครับว่า Tank 500คันนี้ครบจบนะครับสู้ออปชั่นคันละ 4-5 ล้านได้เลยนะครับแต่เราขายเท่าไหร่ราคาล้านกว่าบาทนะครับตามสไตล์เราเหมือนเดิมครับเน้นราคาดีออปชั่นเยอะนะครับแล้วก็รถสวยมีเอกลักษณ์นะครับเป็นยังไงบ้างครับผมกับ Tank 500 Diesel คันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าจุใจหลายๆคนมากเลยใช่ไหมครับว่ารถคันนี้มันให้อะไรเราได้ขนาดนี้นะครับในราคาแค่นี้เองนะครับซึ่งมันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเราดูข้อมูลมาเพียงพอแล้วนะครับเรามาทดลองขับรถจริงครับมาดูรถจริงทดลองขับรถจริงและเราก็มีรถแล้วนะครับที่นครปฐมนะแล้วเราก็จะพาทุกคนไป test ทดลองขับได้แบบเต็มที่และบอกเลยนะครับว่าถ้าหากจะซื้อรถที่ไหนต้องดูที่นี่ครับเจ็ตวอลมอเตอร์ช.เอราวัณนครปฐมครับ